ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมระเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวนัง ปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเลสัพพะคุณากโล หะทะเยเมอนุรุทโธ สาลีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวาเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกะโล นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโลมเหสี จิตวาทโกโสไมหัง วัฒเนนิจังปฏิทาสีคุณากะโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปลีนันทสีวลี เทลาปัญจอิเมชตานารเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทลาชิตาวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตะกัง ทะชักขังปัชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง คันธาโมลปริตัญจะ อาชานาติยสุตตะกัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานาวารสังยุตตา สัตตปาการรังกตาวาตาปิตาทิสัญชตา พาหิรัชชตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินาเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหารันตังมหิตเลสทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุรักโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโต จารามิชินะปัญชเลติ พระคาถาอาการวัตตสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาราชาคเห วิหารติคิชกูเตปัพเตเตนะโคปนัสมเยนะสัพพสัตตานังพุทธคุโน ธัมมคุโน สังฆคุโน อายสมาอนันโท อนุรุทโธสาลีปุตโต โมคคัลลาโนมหิทธิโกมหานุภาเวนัสตานัง เอตถะโวจะอิติปิโสภควาอรหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาวิชาจรณสัมปันโน อิติปิโสภควาสุขโตอิติปิโสภควาโรกวิทูอิติปิโสภควาอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ อิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสานัง อิติปิโสภควาพุทโธอิติปิโสภควาภควาติ พุทธคุณวโคปัทโม อิติปิโสภควาอภินิหารปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาอุราราชาสยะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปณิธานะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา มหากรุณาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปะโยคะปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควายุติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาชุติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควา ขัพพะโอกันติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาขัพพะทิฏฐิปารมิสัมปันโนอภินิหารวโคทุติโยอิติปิโสภควา ขัพพะวุฒานะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา คัพภะมะละวิลาหิตะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา อุตตมชาติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ขติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา อภิรูปปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา สุววรรณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา มหาสิริปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา อาโรหะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ปรินามะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา สุนิฏฐปารมิสัมปันโน คัพภวุฒานาวโคตติโย อิติปิโสภควา อภิสัมโพปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา สีลคันธปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา สมาธิคันธปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ปัญญาคันธปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ทาวติงสมหาปุริสลักขณะปารมิสัมปันโน อภิสัมโพวโคจตุโท อิติปิโสภควา มหาปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ปุถุปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา หาสปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ชวนะปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ติขะปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา นิเพธิกปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ปัญจจักขุปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา อัฏฐารสะพุทธกระปารมิสัมปันโน มหาปัญญาวโคปัญจโม อิติปิโสภควา ทานาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ศีลคันธปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา เนคขมมะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา วิริยะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ขันติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา สัจจะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา อธิฏฐานะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาเมตตาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อุเปกขาปารมีสัมปันโน ปารมิวะโคชัตโท อิติปิโสภควาทัสสะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาทัสสะอุปปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาทัสสะปรมัตถปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา สมะติงสะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ตังตังชนะหานังปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อภิญญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา สติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา สมาธิปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา วิมุตติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา วิมุตติญาณปารมิสัมปันโน ทัสสะปารมิวะโคสัตตโม อิติปิโสภควา วิชาจรณวิปัสสนาวิชาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา มโนมยิทธิวิชาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา อิทธิวิชาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ทิพพโสตวิชาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ปราจิตตวิชาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ปุเพนิวาสานุสติวิชาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ทิพพจักขุวิชาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา จรณวิชาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา จรณธรรมวิชาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา อนุปุพพวิหาระปารมิสัมปันโน วิชาวโคอัตถโม อิติปิโสภควา ปริญญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ปะหานะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา สัจฉิกิริยาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ภาวนาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ปริญญาปหานาสัจฉิกิริยาภาวนาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา จตุธัมมสัจจะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ปฏิสัมภิทายานะปารมิสัมปันโน ปริญญาวโคนวโม อิติปิโสภควา โพธิปักขิยธรรมะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา สติปัฏฐานะปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สัมมัปปทานะปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อิทธิปาทะปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อินทรียปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา พละปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา โพชงคปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อัตถัง คิกะมัคคะธัมมะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา มหาปุริสกิริยาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อนาวรณวิโมกขปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อรหัตตภระวิมุตติปารมีสัมปันโน โพธิปักขิยวโคทัสโม อิติปิโสภควา ทัสสะภรญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ทานาทานาญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา วิปากญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สัพพทคามินีปฏิปทาญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา นานาธาญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สัตตานัง นานาธิมุติกายานะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อินทรียปโรปริยติญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา นิโรธาวุฒานาญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ชานาทิสังกิเลสาธิญาณ ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปุเพนิวาสานุสติญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา จุตูปปาตญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อาสวัคขญาณปารมีสัมปันโน ทัสสะภรญาณวโคเอกาทัสโม อิติปิโสภควา โกธิสหัสสานังปะโกธิสหัสสานัง หัตถินังภระธระปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปุริสโกธิทัสสะหัสสานังภระธระปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปัญจจักขุญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ยามกะญาณ ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ศีลคุณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา คุณปารมีสมาปัตติปารมีสัมปันโน กายาภลาวโคทวาทัสโมอิติปิโสภควาธามะภราปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาธามะภรญาณะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาภระปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาภระญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปุริสาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาอตุรยาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาญาณ ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอุสาหะปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาขเวสีญาณปารมีสัมปันโนธามาภลาวโคเตระสโมอิติปิโสภควาจริยาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาจริยาญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา โลกัตถจริยาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา โลกัตถจริยาญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควายาตัตถจริยา ปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควายาตัตถจริยาญาณ ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธจริยาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธจริยาญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาติวิถจริยาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปารมิอุปปารมิปรมัตถปารมิสัมปันโนจริยาวโคจตุทัสโมอิติปิโสภควาปัญจุปาทานักขันเทสุอานิจลักขณะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญจุปาทานักขันเทสุ ทุกขลักขณะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญจุปาทานักขันเทสุอนัตตลักขณะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอายตเนสุติลักขณญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอัฏฐาราสะธาตุสุติลักขณญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาวิปริณามะลักขณะปารมีสัมปันโนลักขณาวโคปัญจทัสโมอิติปิโสภควาคตัฏฐานะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาคตัฏฐานะญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา วุสิตะปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาภควาวุสิตาญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสิกขาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสิกขาญาณ ปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา สังวราปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สังวรญาณปารมีสัมปันโน คตัฏฐานวโค โสรสโม อิติปิโสภควา พุทธปเวณีปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา พุทธปเวนิญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ยามกะปฏิหารปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ยามกะปฏิหารญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา จตุพมมวิหาระปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา จตุพมมวิหารญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อนาวรณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อนาวรณญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปริยันตปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปริยันตญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สัพพัญญุตปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สัพพัญญุตญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา จตุวีสติโคติสัตตวชิระปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา จตุวีสติโกติสัตตวชิระญาณปารมิสัมปันโน ปเวนิวโคสัตตลสโม จบพระคาถาการอาการวัตตสูตรแต่เท่านี้ พระคาถากริยะเมตตาสูตร เมตัญจะสัพพะโรกัสมิงมานะสัมภาวะเย อะปริมาณังอุทธังอโทจะตริยัญจะ อะสัมพาทัง อะเวรัง อะสะปัตตัง ทิฏฐันจลัง นิสินโนวา สยาโนวา ยาวตัสสะวิคตะมิโท เอตังสติงอทินเทยะ พมมะเมตัง วิหารัง อิธามาหุทิฏฐินจะ อนุคัมมาสีลวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยะเคทัง นาหิชาตุขัพพะเสยยัง ปุณเลติตี